ผิวสวยหน้าใสไร้สิวไร้ฝ้าครับ ผลิตภัณฑ์พาลิครับ หน้าสวยจริงขาวจริงครับ สวัสดีครับ แนวทางหวยลาวมื้อนี้ ประจำวันที่ 15 มีนาคม 2567 ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ แนวทางเน้นๆครับ เน้นเจาะวิ่งรูดครับ มื้อลาวก่อนนะครับ ก็ได้มา 57 เนาะครับ มาเข้าตัวเจาะ 57 นะครับ ครับ เด่นมื้อนี้ครับ เลขพี่น้องครับ 234 ครับ เน้นเลขพี่น้องเด้อครับ 234 ครับ วิ่งรูด 2 ตัวเป็น 2 3 ครับ แต่ตัวเดียวเน้นไปที่ 3 ครับ ตัวเดียวเน้น 3 เจาะครับ ชุดเจาะ 23 24 34 27 37 79 ครับ 23 24 34 27 37 79 ครับ 3 โตครับ 234 739 334 ครับ ถ้าเบิ้ลก็มัก 33 ครับ ถ้าเบิ้ลครับ 334 433 ครับ เน้นครับ เน้น 23 24 34 ครับ เน้น 23 24 ครับ ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ถ้ามักก็ตาม ถ้าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์เข้ามาทักมาทายครับ มาเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอให้ปังๆครับ ครับ ปังๆทุกคนเด้อครับ ปังยาวๆไปครับ จนฮอดมื้ออื่นพุ้นละครับ จนรัฐบาล ฮอดรัฐบาลไทยพุ้นละครับ จากฮานอยไปลาวไปไทยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ